สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสาธิตวิธีการ ใส่ตลับใสนะครับของ Brother นะครับ รุ่น MFC- J สองสามสามศูนย์ DW ใส่ตลับที่เป็นของแท้ก่อนนะครับ ของแท้ที่ติดมาเครื่อง หรือว่าของแท้ที่เราเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ก็คือจะมีรหัส แอล ซี สามหกหนึ่งเจ็ด หรือ สามหกหนึ่งเก้า ก็ได้นะครับ ก็คือใส่เข้าไปในเครื่องก่อน ถึงแม้จะเป็นตลับที่หมดก็ได้นะครับ ถ้าตลับไหนหมดนะครับ เราใช้เทปนะครับ ปิดเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องนะครับ อ่านตลับว่าหมดนะครับ คือปิดตรงนี้เพื่อที่จะให้เครื่องมันรับตลับนี้นะครับ คือต้องใส่ที่เป็นตลับของแท้ก่อนนะครับ อ่า เรามาดูกันครับ เปิดฝานะครับ แล้วก็ใส่ตลับของแท้เข้าไปก่อน เริ่มจากสีแดง ครับใส่เรียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทีละอัน อ่า ตอนนี้เราปิดเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ตลับเพราะว่าตลับมันหมดนะฮะ อ่า แล้วก็ปิด นะครับ เครื่องก็จะรับอย่างนี้นะครับ เป็น อ่า รูป เครื่องหมายคำถามนะครับ หรือว่าตลับไหนที่มันชิปยังมีอยู่ มันก็จะขึ้นฟ้องขึ้นมาเต็มนะครับ เรากดกากบาทออกไปเลยนะนะฮะ มันก็จะได้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราถอดตลับ ที่เป็นของแท้ออกนะครับ ถอดออกนะครับ ถอดออกก่อน เสร็จแล้วเอาตลับใสนะครับ ที่เติมหมึกแล้วนะครับ อันนี้คลิปเติมหมึกก็คือเป็นคลิปแรกนะครับ ที่เราสอนวิธีการเติมหมึกเข้าไปในนี้แล้วนะครับ ดึงที่เป็นอากาศออกนะครับ จุกอากาศออกนะครับ เติมหมึกเข้าไปในนี้ให้เต็มนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ทีละอันนะครับ อ่า เรียงเข้าไปเลยนะครับ ตามสีนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ มันก็จะรับเป็นรูปนะฮะ รูปที่เป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปดูนะครับตัว ink volume นะครับ ขึ้นก็ฟ้องอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ กดกากบาทออกนะครับ กดไปที่ปุ่ม Home นะครับ ก็สามารถใช้งานฟังก์ชันได้ปกตินะครับ ถ้าหมึกมันหมดนะครับ ในในที่นี้มันก็จะเตือนตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ถอดออกมาเติมได้นะครับ ถ้าหากว่าเเราเปิดปิดบ่อยๆ เกิดไม่อยากรับตลับอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ที่เป็นของแท้นี่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ที่เป็นตลับใสทำตามขั้นตอนแรกนะครับ เหมือนเหมือนครั้งแรกที่ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ลองดู